ที่นี่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้า วันนี้มีรถไฟไทยทำมาจอดจัดแสดงให้กับผู้ที่สนใจเข้าไปชมภายในของตัวรถไฟไทยทำ
เมื่อกี้ครับ
ภายในนั้น
ประตู
หรูหรา super luxury วันนี้ก็อยู่ที่ ป้ายหยุดรถ พระจอมเกล้า ก็มีป้ายบอกทาง ทางไปทางหัวตะเข้ไปลาดกระบัง ชมภายในตัวรถแล้วก็ชมบรรยากาศทั้งหมด ชมพร้อมๆกันได้วันนี้กับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย
ก่อนขึ้นรถนะครับเจ้าหน้าที่แจก ถุงคลุมนะคลุมรองเท้าขึ้นไปเดินจะได้ไม่สกปรกไม่เปื้อน ไม่ทำให้รถเขาเสียหายนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม รถกัน เดี๋ยวเราขึ้น ครั้งแรกนะนี่คือ ปุ่มสำหรับ เปิดแล้วก็ปิดประตูนะครับ อยู่ด้านหน้าเลย ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกก้าวแรก นี่ก็จะมี ขึ้นมานะ เปิดปิดประตูชานชาลาสูงนะครับเป็นปุ่มเปิด แล้วก็อันนี้สำหรับ กรณีฉุกเฉิน อันนี้เปิดปิดประตูสำหรับชานชาลาต่ำ ก็จะมี ภายในนะครับนี่ ด้านท้ายก็จะมี ตู้ควบคุมระบบนะฮะ ส่วนนี้คือด้านท้ายขบวน อยู่หน้าขบวนนะฮะ ที่นี่ป้ายอยู่รถพระจอมเกล้า จากทางขึ้นที่ขึ้นมานะตรงนี้ก็จะมี ตะแกรงน่าจะวางสิ่งของนะสิ่งของสัมภาระได้ เป็นสแตนเลส นี่ครับมีป้ายบอก มีกุญแจคีย์ล็อกบอกว่าเป็น ใช้เป็นออโต้อยู่นะตอนนี้มีกล้องวงจรปิดภายในตัวรถ ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นถังขยะนะครับแล้วก็วางสิ่งของมีปลั๊กไฟ แล้วก็นี่ครับ ข้างในครับ อย่าถามว่าหรูหราไหมหรูหรามากครับมีจอทีวี ใครที่เคยนั่งรถทัวร์ของนครชัยแอร์นะจะมีทีวีติดตัวอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปกันการเข้าก็แตะตรงนี้นะฮะปึ๊บประตูเปิดครับ ว้าวแอร์เย็นนะแอร์เย็น เป็นเบาะหนังฮะแบบ Luxury class มากๆเลย ที่นั่งเดี่ยวนะครับฝั่งนี้ หันหน้าไปทางเดียว มีชุดอุปกรณ์หูฟังอันนี้ เจ บี แอล มีชุด ควบคุม พวกเก้าอี้ หูฟังอะไรพวกนี้ นี่มีผ้าม่านนะครับผ้าม่าน โอ้ผ้านิ่มมาก อันนี้ทางที่เข้ามาเมื่อกี้ครับเป็นทางออกประตูก็อัตโนมัติ ดูแล้วก็หรูหรา จริงๆมีจอให้นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะนั่งด้านเดียวนะ มี เข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่เป็น ช่องวางของ อันนี้เป็นชุดนี้ชุดที่พักเท้านะฮะ ใครที่เคยนั่งบริการรถทัวร์ วางเท้าได้นะครับ รอสีแห้งอ้าว แต่มันแห้งแล้วล่ะ นานแล้วปึ๊บ ก็สำหรับวางเท้าอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีจอ ขอบประตูครับเป็น เหมือนพลาสติก พลาสติกขึ้นรูปนะฮะ เอาเป็นขอบหน้าต่าง หน้าต่างประมาณเมตรกว่า ประตูทางเข้ารับก็จะมีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง ส่วนนี้เป็นประตูสำหรับแตะออกนะฮะแตะปุ๊บออกปั๊บ ออโต้ครับ แล้วก็ปิดเอง เป็นกระจกหนานะครับ ข้างบนก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะเป็นเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่เส้นนะครับ แล้วก็มีอันนี้ช่องแอร์นะลมแอร์เย็นดี ข้างเบาะมีถาดสำหรับวาง น่าจะวางกับข้าวหรือวางอาหารหรือว่า เพื่ออยากทำธุระอะไรก็ได้นะเนี่ย ปุ๊บออกมาดึงออกมา อาจจะยังไม่ค่อยดูทรงโยกโยกเยกๆนะมัน อาจจะไม่ค่อย หรือว่ายังใหม่อยู่ นานไปจะหักหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็พับเก็บ ปึ๊บประมาณนี้ครับ ปั๊บ เข้าซอกได้ นี่มีเบาะนั่ง นี่มีที่ชาร์จนะ ยู เอส บี ปึ๊บอืม นี่ก็คือโซนแรกที่เป็น Luxury Class Super นะ Super Luxury Class แปดที่นั่งนะครับ โน่นนะหนึ่งสองสามสี่ข้างละสี่ รวมแล้วก็แปดที่นั่ง เดี๋ยวเราไปดู อีกชั้นหนึ่งข้างในนะครับ เดินเข้าไปได้อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไว้หัวลำโพงนะ
ข้างในจะเป็นแบบ Luxury Class ทั่วไปนะครับ สิบเจ็ดที่นั่งฝั่งนี้ ที่นั่งแบบ Luxury Class ตรงนี้จะโปร่งนะสำหรับปรับปรับนอนนี่โปร่งเอามือล้วงเข้าไป น่าจะปรับเอนได้นิดหน่อย ทั้งหมด สิบเจ็ด ที่นั่งนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ฝั่งนี้ก็ยังจะกึ่งหน่อยที่นั่งเดี่ยว ก็จะมีสองฝั่งนะแบบสองกับหนึ่ง สองแถวกับหนึ่ง ที่นั่ง ข้างซ้ายก็หนึ่ง ก็นี่คือในหนึ่งตู้นะครับหนึ่งตู้ก็จะเป็นแบบนี้ก็ถือว่า หน้า หน้าโดยสารเหมือนกัน ตรงนี้จะมีที่พักเท้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เหมือนตัว ที่เป็นเบาะเดี่ยวแปดที่นั่ง มีที่จัดสำหรับเบาะ อันนี้เป็นโครง มิเนียมนะเหมือนพลาสติกหรือมิเนียมนะครับ สำหรับที่นั่งทั่วไปก็จะมีที่ พับขึ้นเปิด โอ้หมุนนะฮะหมุน ปึ๊บ ได้ อันนี้ก็สำหรับ อ๋อนี่ปรับด้านหน้านี่ฮะ ปรับพักเท้านะครับนะฮะยกขึ้นมาแล้ว เออเลื่อนมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเลื่อนเก้าอี้นะฮะ ขยับเก้าอี้ อันนี้ถอย ก็จะมีที่ปรับให้ ตรงนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรืออะไรสักอย่าง
เปิดจากตู้ control
นี่คือด้านท้ายขบวนนะฮะ
ตรงตรงนี้เท่าไหร่
ก็จะรูปแบบเดียวกันกับ อีกฝั่งหนึ่ง ที่เข้ามาเมื่อกี้
รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆทีมงาน
อันนี้อยู่ในโซนของ
เรื่องเกี่ยวกับขอบหน้าต่าง
อ่า Luxury Class มี สิบเจ็ด ที่นั่งนะ มีสาม มีที่นั่งแบบว่า สอง บี สอง ซี อะไรพวกนี้ สาม บี สาม ซี
ความหรูหราแล้วก็ส่วนวัสดุนี้จะตก
แต่ถ้าเป็นที่นั่งแบบ A ก็จะเดี่ยวนะครับ
ความ
เป็นแบบเดี่ยว
ความคมนะครับ
นี่ฮะถ้าสอง
ติดให้ตามจะ
เอ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นที่นั่งเดี่ยว
ก็จะแบบ อ่าเป็นวัสดุที่
หรือว่า
สามารถสร้างขึ้นเองได้ครับ
ดูดี
ก็จะลดต้นทุนได้เยอะมาก
แต่ตรงข้างล่างนะครับโป่งสำหรับปรับ มีปุ่ม อึ๊บ ปุ่มว่าตรงนี้ อ๋อ ยู เอส บี นะ ตรง ตรงที่พักแขนนะ นักพักแขนมี ยู เอส บี อยู่อันนึง ส่วนปุ่มนี้ เงียบ <laughs> เงียบนะครับ เงียบ ด้านข้างมีรถกรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึกมานะครับ จอดเทียบข้างกันอยู่ แล้วอยู่ที่ ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้า พักเท้าของเบาะพวกสิบเจ็ดที่นั่งนะฮะ จะมีตัวนี้ยื่นออกมาอีกสำหรับเหยียบ อึ๊บ รถออกแล้วครับด่านพรมแดนบ้านคลองลึก นี่ก็คือ ภายในนะลงลึกเลย มีกล้องวงจรปิดอีก ตรงนี้ ข้างบนนะ เปิดอะไรได้ไหมเอ่ย มุม ตรงที่นั่ง แล้วอยู่เหนือหัวเป็นห้องเก็บของนะตรงนี้ ทุกอย่างดูออกแบบขึ้นมาใหม่หมดเลยฮะเปิดปุ๊บ แกะอ่าฮะ อันนี้เหมือนไม้นะ ไม้อัด ก็จะ ขึ้นประมาณนี้มีโชคด้วย แต่ดูเล็กไปนิดนึงนะครับ ถ้าท่องเที่ยวก็อาจจะไม่พอแต่พอได้อยู่ กระเป๋าทั่วไปนะแต่ถ้ากระเป๋าลากมันเดินทางต่างประเทศนี่จะไม่ไหว นี่ครับสำหรับเปิดนะฮะไปดู มีคมอยู่นิดนึงไม่เป็นไร ถ้าทำจริงๆก็อาจจะได้ อันนี้หายนะครับสงสัย ชมดึงแรงไปหน่อย พังซะแล้ว <laughs> แต่ว่านะครับเป็นรถต้นแบบ เบาะนั่งส่วนนี้ก็เป็นที่พักเท้า เหยียบไปก็สะเทือนไปถึง เบาะหน้านะครับเหยียบแรงแต่ว่าเราคงไม่เหยียบแบบกระแทกอย่างนี้หรอกนั่งนั่งนอนนอนก็หลับแล้ว ดิ้นเนี่ยนิดนึงรถไฟวิ่งนิ่มข้างล่างก็จะมีระบบไฟนะครับสายไฟ วาบ ตรงไหนดีอ๋อ สำหรับ นี่ถุงกงถุงแกงนะไปตลาดมา ก็หิ้ว แขวนถุงแกงได้ตรงนี้ สบายเลยซึ่งนี่เออ ซื้อข้าวกงข้าวแกงมาข้าวแกงป้าติ๋มนะ เอากุ้งตัวเดียวพอนะขอเจ็ดสิบบาทพอ นะรบกวนหน่อยนี่ประมาณนี้ครับ รบกวนหน่อยนะ อืม
ไม่ได้
เบาะนี่ถ้าปรับเลื่อนสุดนะครับมันก็จะเลื่อน
ผมอยากได้แบบ อยากรู้ว่าไอเดียมันมาจากอะไร
เป็นเอนให้นะแต่ต้องเราต้องปรับออกมาสุดเลย
ไม่ได้ใช้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะยกขึ้น
เอ่อ อันนี้ครับ
อืมยืดนะ
เอ่อพี่เป็นทีมงานนะครับเขาจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง
ถ้ากดปุ๊บ ก็ได้ประมาณนี้ครับ สำหรับที่นั่ง
ตัวของหน้าต่างเนี้ยนะคะจะเป็นไอเดียก็คือหนึ่งทำให้แตกต่าง
นี่ฮะ
ทั่วไป
ถ้าจะเอนก็ประมาณนี้คือปรับให้สุดแล้วระบบมันจะเอนไป
เขียนตัว
ตรงนี้ก็จะเข้า
รถไฟ Super Luxury ของญี่ปุ่นนะนะคะ
รูป
อ่าก็คือจากชินคันเซ็นนะครับ
ซึ่ง ใช่ค่ะ ก็เอาไอเดียเนี้ยมาใช้
หรูหรา
ตัวโครงการค่ะ
ก็ขายตั๋วนำเที่ยวนี่น่าจะแย่งกันซื้อนะฮะ
เอ่อเป็นรถไฟชั้น
แต่มันก็นั่งอย่างเดียวนะครับไม่มีนอน
ขอบคุณมากครับ
เอ่อไม่มีปูเตียงนะฮะหลับก็หลับคาเบาะนั่นแหละ
อันนี้มันมีไฟไหม
ตรงขอบ หน้าต่างจะมีไฟนะฮะ ไฟ แอล อี ดี สำหรับน่าจะเรืองแสงได้ สำหรับอ่านหนังสืออะไรพวกนี้น่าจะ ถ้าเป็นกลางคืนนะ นี่ซอกนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาจะเปิดให้ดูอยู่
ตอนนี้เราใช้
ส่วนนี้งาน อาจจะยังไม่ค่อย กริปสักเท่าไหร่นะครับอ่า ตอนนี้ก็หัก ไม่เป็นไร ขอบยัง อืมคมอยู่ อย่าเผลอเอาหัวชนนะฮะ ได้เลือด
ตัวนี้ไม่ใช่สำเร็จรูปค่ะตัวนี้จะ
เบาะนี้ชิดกับ ผนังสุดนะแต่ว่าก็จะมีจออยู่เพราะเมื่อเวลาเขาหันเบาะไปอีกทางหนึ่งคนที่นั่งอีกทางหนึ่งก็จะได้ดูจอตรงนี้นะครับ ฉะนั้นมีเบาะอยู่หลังเก้าอี้ทุกตัว อันนี้เขาแจกโบรชัวร์ด้วยนะ Beyond horizon
ที่เรา
เป็นรุ่นของรถก็คือทีเอ็มทีพี
พื้นที่ของตัวที่นั่งนะครับที่เราชอบมากๆเลย
ซี บีเอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ก็คือการจัดที่นั่งแบบเรียง เอ บี ซี ดี นะครับ
นี่ครับเปิดเปิดไฟแล้ว
นี้เรา
แว็บเนี่ย มี แอล ซี ดี
ทีมงานก็จะ
แอล อี ดี นะไม่ แอล ซี ดี นะ
เปิดตัวไฟให้ดูในระบบนะครับ
<laughs> เปิดแล้วนะครับนี่ตรง ขอบหน้าต่างนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี
เอ่อ
นี่ฮะ
ก็จะอิงอยู่กับสีขาวเนาะของจริงอันนี้จะเป็นสี warm white นะครับ
สีอุ่นนะสบายๆเอาไว้สำหรับอ่านหนังสือ แล้วก็มีไฟ
แล้วก็
แอล อี ดี ตลอด
สี
แนวเส้น
จะออกสีทอง
ที่เก็บสัมภาระนะครับ
เป็นแสง warm white ก็จะส้มกว่าในภาพที่เราเห็นสักนิดนึง
เป็นเส้น ก็มีไม่มีไฟเป็นดวงนะฮะพัดลมก็ไม่มี เพราะว่าเป็นรถแอร์นะฮะ <laughs> พื้น เก้าอี้ชุดนี้น่าจะหมุนกลับทางได้ เป็นพื้นสำหรับน่าจะเนี่ยลากไปแล้วก็สำหรับปรับหมุน หรูหรานะครับหรูหราแต่มีโอกาสนั่งของจริงไหมไม่รู้แต่ตอนนี้เรานั่งก่อน อึ๊บ นี่ฮะโอ้ นุ่มนิ่มเหลือเกินครับ
อ่าทีนี้พอเราเห็นว่ารถตัวนี้นะครับพอเขา
ดีดีดีดูดีครับดูดี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะ สำหรับทุบกระจกเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมา ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำนะอยู่ตรงกลางตัวรถนะครับ ห้องน้ำระบบปิดมีที่ สำหรับเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะฮะให้เด็กนั่งได้เนี่ย ชักโครกน่ารักดีมีเนี่ย มีกระจกอีกที่ดูวิวนิดนึงครับ มี มีลาย นี่อ๋อกุญแจสำหรับน่าจะ ทิชชู่ นี่ครับ เปลี่ยน เปิดไงอ๋อเปิด ปั๊บ จับเด็กนอนได้ครับ จับพลิกคว่ำพลิกหงายนะฮะเป็น หมูหันได้เลย ก็มีพร้อมนะครับสำหรับห้องน้ำ
พวก emergency กันทุกอย่างระบบ
อ๋อ
เบรกพวกอะไรอยู่พวกนี้หมดเลยครับ
ครับมุมรถตัวนี้เป็นมุมสำหรับเจ้าหน้าที่ มุมเล็กๆนิดเดียวแต่ก็ยืดได้ครับยืนได้ แล้วก็มีกล่อง control นะระบบภายในตัวรถแล้วก็สำหรับการประกาศมีไมค์ Emergency Brake ตรงนั้นด้วย ถัดจากห้องน้ำใหญ่นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเล็กลงหน่อยจะเป็นห้องน้ำโดยเฉพาะเลย ไม่มีของเด็กไม่มีที่ราวจับสำหรับผู้พิการนะห้องโน้นมี ราวจับอยู่สำหรับคนที่ พิการ ประตูก็เลื่อนปิดเปิดเอานะครับ มาทางเดิม ตรงนี้ครับนี่ไฟ อ่านหนังสือนะฮะ อยู่ตรงขอบ หน้าต่าง ที่เป็น เหมือนพลาสติกขึ้นรูปมา เป็นไฟส้มนะฮะ อ่อนๆเป็น แอล ซี ดี ก็ทั้งบนและล่างครับที่เปิดขึ้น เดินย้อนกลับมาที่ ห้องโดยสาร Super Luxury Class ก็ลองนั่งดูนะฮะแล้วมันยืดขาได้สุดเลย สบายมากๆ มันก็มีที่วางแก้วนะกาแฟกาแฟ นี่ถ้าเป็นรูปขบวนขึ้นมาจริงๆก็น่าจะแบบโอ้โห work มากๆสำหรับการ เดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับ ไม่ต้องปูเตียงนอนก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่านิ่มนั่งหลับสบายแล้วล่ะ ไฟ แอล อี ดี นะเปิดเป็นแนวตาม ไอช่องเก็บของ แต่นี้ ไม่รู้มีไหมเดี๋ยวดูก่อน ตรง Super Luxury Class ไม่มี ช่องเก็บสัมภาระด้านบน เหนือหัวเรานะฮะ เขาจะมีห้องเก็บข้างนอกให้อยู่แล้ว แล้วก็แค่ของมีค่าเข้ามาข้างในนะตรงข้างนอกครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นสำหรับผู้พิการนะจะกว้าง วางรถเข็นวางอุปกรณ์อะไรได้ก็เพิ่มมาที่หนึ่ง ก็น่าจะครบถ้วนแล้วมั้งครับเนี่ย หรูหราครับหรูหราแต่แอร์นี่ปรับ ทิศทางไม่ได้นะมาทางเดียวเลย เย็นอยู่ ส่วนนี้ก็ ปรับให้สุดนะครับ นุ่มนิ่มดี ก็คงจะจบ เดี๋ยวเราลงก่อนดีกว่านะน่าจะได้เวลาแล้วล่ะขึ้นมานานแล้ว เดี๋ยวเราออก มีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับครับขอบคุณครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการขึ้นไปสัมผัสกับ ตัวรถจริงๆแล้วนะครับถือว่า สวยงามสมบูรณ์ ถ้าทำใหม่ดีๆอาจจะเข้าที่เข้าทางหมดแล้วนะฮะ เราอยู่ที่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้า ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้า รถที่จอดอยู่แล้วก็เดินเครื่อง ก็คือรถบฟกปหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศ เลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หก สีนะก็เข้ากันกับตัวรถรถไฟไทยทำนะฮะ Beyond horizon ก็ดูหรูหราข้างในสวยงามครับ ฝั่ง ด้านนี้นะ มีเขาเขียนไว้ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝั่งนี้จะเป็นห้องโดยสาร Luxury class ก็คือสิบเจ็ดที่นั่ง มีแค่สิบเจ็ดที่นั่งเป็นแบบสองแล้วก็หนึ่ง สองต่อหนึ่ง ที่นั่ง A ก็จะเป็น ที่นั่งเดี่ยวนะครับแล้วก็ที่นั่ง B กับ C นั้นเป็นที่นั่งคู่ ส่วนฝั่งทางนี้ครับก็จะเป็น ที่นั่งสำหรับ Super Luxury Class เดี่ยวทั้งหมดเลยครับมีที่นั่งสำหรับผู้พิการด้วยที่หนึ่ง นี่ก็คือผู้ที่ร่วมกันดำเนินการให้มี รถคันนี้ขึ้นมา ก็เริ่มตั้งแต่สจลนะครับ แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทย คือเทคโนพระจอมเกล้านะครับตรงนี้ เค เอ็ม ไอ ที แอล แล้วก็การรถไฟบพขนะฮะสำนัก วิจัยและพัฒนา แล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ พี โอ นี่น่าจะสวพชสอ สอวช แล้วก็ โดยกิจการร่วมค้าไซโนเจนปิ่นเพชร ทั้งหมดก็ร่วมสนับสนุนทุนวิจัยในการผลิตรถคันนี้อยู่ที่สามสิบสองล้าน ก็ดีกว่าไม่เริ่มนะครับ ตรงนี้มีไฟ แอล อี ดี เขียนว่าขบวนทดสอบเดินรถสถานีกรุงเทพพระจอม เกล้า กฟทสจลบพข ปิ่นเพชรยินดีต้อนรับทุกท่าน ด้านหลังของเราที่เป็นถนนรถวิ่งอยู่ก็จะเป็น สถาบันศึกษานะนักเรียนนักศึกษาเยอะมากที่นี่พระจอมเกล้า ส่วนทางโน้นก็จะกลับทางกรุงเทพนะกลับกรุงเทพถ้าไปเส้นทางนี้ แต่ถ้าไปทางนี้นะครับออกไปสายตะวันออกแถวเชิงเทราครับทางโน้นสถานีหัวตะเข้นะครับทางโน้น หัวตะเข้อยู่โน่นนะ ก็พามารับชมนะครับรถ ภายในตัวรถซึ่งใช้สี ออกเทาควันบุหรี่นะไม่ไม่ใช่ขาว แล้วก็ตัดคาดด้วยแดง แล้วก็มันไปเข้ากับตัวรถอันนี้จะเป็นริ้วนะฮะเส้นเส้นสายเป็นริ้ว โค้งส่วนรถบฟกนะก็จะเป็นเส้นตัดไม่ไม่ ไม่เป็นริ้วโค้ง แต่ก็เข้ากันได้ ด้วยสีนะโอ้ทางโน้นเครื่องบินครับ ของอะไรก็ไม่รู้นะใครที่ดูก็บอกเลย แต่ว่าโทนสีนั้นโทนเดียวกันครับ ก็คือแดง ตัดกัน แล้วก็เข้ากันหมดฮะแล้วก็เข้ากับสีรถของหัวรถจักร คิว เอส วาย ด้วย เนี่ยเป็นโค้งเส้นโค้งฮะเป็นริ้วโค้งสีแดงตัดโค้งไปมา ส่วนนี้เป็นเส้นตัดตรงมันก็เลยดูแบบดูแข็งๆหน่อย ส่วนตู้ ไทยทำนั้นก็จะดูพริ้วไหว อ่อนช้อยอันนี้ก็จะดูแข็ง ดูแข็งแรง นะเทียบกันแต่ว่าสีมันเข้ากันครับแต่ว่าถ้าเขียนลายใหม่ทั้งหมด แล้วต้องใช้รถโบกี้ไฟฟ้าด้วยเป็นขบวนใหม่ด้วยน่าจะ work มากๆ สรุปนะครับนี่ก็คือการพัฒนา ทิศทางการพัฒนาของรถไฟบ้านเรา ก็คิดว่าอนาคตน่าจะมีการ ต่อยอดออกไปอีกนะว่าจะเอาไหมสั่งทำ จะทำเลยไหมนะเพราะว่าส่งให้การรถไฟแล้ว การรถไฟจะไป ผลิตหรือว่า ส่งเสริมให้มีการนำตู้ออกมาอีกเพิ่มอีกหลายๆตู้เพื่อใช้ทำขบวนนี่ก็น่าจะ ใช้ได้นะแต่ต้องดูเรื่องราคงราคาผู้ผลิตโรงงานเวลามีสั่งเยอะ สั่งเยอะๆอย่างเงี้ยจะผลิตทันไหม โรงงานรองรับมีไหมหรือโอ้โหมันอีกยาวนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วครับ จุดเริ่มต้นของการพัฒนา ก็ดีกว่าย่ำอยู่กับที่ อย่างน้อยเราก็เริ่มทำเองได้ครับ อ้าวเครื่องบินมาอีกลำหนึ่ง เดี๋ยวพาชมเครื่องบิน โอ้โน่นแหละครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆวันนี้ก็มาเป็นน้ำจิ้มเพียงเท่านี้ครับหากมีอะไรคืบหน้า ก็จะติดตามข่าว มาให้ รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ปุ่มเปิดสำหรับชานชาลาต่ำนะครับ ข้างนอกด้วยเอา อันนี้ปุ่มเปิดสำหรับชานชาลาสูงนะเมื่อกี้ถ่ายอยู่ข้างใน Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ